ตอนนี้ก็ยังอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหยุ่น <laughs> นะคะ
หืมอันโทรศัพท์อยู่ไสล่ะ
นี่เด้นี่ผู้ใดถืออันนี้อยู่บ่
เอาเว้นโทรศัพท์อยู่ไหน
อันนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อที่บอโจ
ดังไหมโทรศัพท์น่ะ นั่นเคลียร์ออกก่อนเร็วๆ
น้องอุ้งอิงนะคะเสียนนท์เพิ่นมากินมาชิมตรงนี้นะคะ ก็เลย มุกวรพงศ์กะ
เคลียร์ออกก่อน
ถือโอกาสพัก
ของใคร
กินข้าวเที่ยง
โจโตโอเหรอ
คุณครูแม่เหมียวก็เมื่อกี้ไล่สดบังเอิญว่าโทรศัพท์มันฮ้อนนะคะ ก็เลยบ่ได้เบิ่งให้เบิ่งค่อยผ่านจากสุอ่า ตรงจุดนี้ไปเนาะค่ะว่าบ้านน้องนี่เลี้ยวจากบ้านประยุนไปนี่โอ้สวยงามเลยนะคะ ถือว่าเป็นทรงทันสมัยใกล้อ่าเดี๋ยวก่อกำแพงขึ้น
ไหนไหนไหนดูไอ้นี่
เฮ็ดห้องเฮ็ดหับมันก็สิงามก็สิได้แยงคือว่าล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะสวยงาม
เป็นหยังคือเฮ็ดสกปรกตักสกปรกใช่ไหม
มองมุมใดก็คือว่าล่ะ คนปลูกเรือนที่หลังมันก็สิทรงก็ทันสมัยนะคะ วัสดุเขาก็คุมื้อนี้ก็ปลูกสร้างก็ง่ายนะคะบ่คือคือแต่กี้ตะปูตอกปึกๆแม่นบ่คะอันนี้โครงสร้างก็เป็นเหล็กนะคะ เพราะว่าคันเป็นไม้นี่มันก็จะ
มีเรื่องธรรมดาของเด็กน้อย
ปลวกเนาะค่ะ มันก็จะปลวกก็ต้องใส่โครงสร้างเหล็กตามสถานการณ์นะคะ เป็นจั่งใดล่ะแซ่บบ่
มันเล่นนะนั่น
หึหาหยังล่ะ
ไปเอามาเร็วๆเอาบอเสร็จหรือยังน่ะเวลาว่า
เรียบร้อยกันละบ่
เรียบร้อยแล้ว
เป็นจั่งใดล่ะรสชาติหือ
แซ่บแซ่บ แซ่บคือเก่า
ห้า
แซ่บก็เก่า
แซ่บกว่าเก่าบ่
แซ่บยังมันฮ้อนนี่ล่ะ
ซอยอยู่มันฮ้อนเลย
เพราะว่าอากาศร้อนกินก๋วยเตี๋ยวร้อนก็มีแห้งอย่างแล้วล่ะ
แม่นบ่ห่วย ก็ซั่นก็บ่ต้องเปิดแอร์แม่นบ่ไปนี่ก็ได้
เปิดคือเก่า
เอ้านะคะ
ห้า
อันนี้ก็เป็น อ่า มามาตรงนี้ปุ๊บก็ถึกนึกถึงภูมิหลังหยังแหน่
อ๋อก็สิพอตอนว่าบัดจัวกับผู้หญิงมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็เสียนนท์นี่ล่ะ
เออ
ร้านเนี่ยยังบอก
ร้านนี้
เพิ่นว่าอันโทรศัพท์เพิ่นสิถ่ายรูปไว้มันโทรศัพท์มันห่างเพิ่นว่าโอ้ยเลยบ่มีรูปติดไว้
ใส่ผักไหม
โอ
ปกติต้องมีรูปติดไว้ได้ดิ
้บ่ โทรศัพท์มันห่างติประยุน
อันเพิ่นเล่นจังซี่แล้วมันอันนี้เขายังบ่ได้ก็เลยไปให้เขาล่าง
โอ
ล่างออกมันละข้อมูลไปเบิดเลย
้ เสียดายว่าซั่นบ่เป็นหยัง
ปกติทายไอ้นี่ไว้อยู่ได้
ก็ ถ่ายกับศิลปินเรือนข้างๆก็ได้ดอก มาติดใส่ร้านว่าเป็นศิลปินมากินประจำ
มีแต่น้อยเนาะ
กินแต่น้อยจนว่านี่
ศิลปิน เออ อันนี้มาเพิ่นมานี่ก็ต้องกินคือเก่าหั่นล่ะเนาะสั่งเป๊ปซี่คือเก่าบ่
เก่า แมนกินคือเก่า
ซื้อเป๊ปซี่คือเก่า
มาม่าเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออ เพิ่นสั่งมาเส้นมาม่าเนาะเพิ่นว่าอ่าเส้นมาม่าสองก้อนบ่
แมนกินมาม่ามาม่า ก้อนเดียวมาม่าเหมือนเดิมเพิ่นว่าจ้ะ
ก้อนเดียว เออ มาม่าเหมือนเดิมค่ะหัวอักๆบ่ขอขอเพลงเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นมาสุดนี่ประยุน
จ้า
ขอของเพิ่นฮ้องเพลงให้ฟังแหน่บ่อยากให้เพิ่งแต่โทรทัศน์ไหล
จ้า
สมัยกี้เพิ่นว่า
กินไว้พูดดิ
โอ้ก็ยังถือเอานะคะ
จักบาทเนี่ย
โทละยี่สิบค่ะ
นะคะป้าหยุ่นก็ได้
ครับ มาอันเมนูมานะมากินประจำมาหอดป้าเป็นสั่งหยัง
มาม่า
เอาคน
มาม่าบอก
มาม่าหนึ่งก้อน
มาม่าหนึ่งก้อนแล้วก็เป๊ปซี่เพิ่นที่เพิ่นมัก
อันนั้นกับเป๊ปซี่คู่คู่แม่เหมียวกับมามาตามรอยเพิ่นน่ะเด้ชุดก่อนนี่ว่ากินคือมาไอ้มาน่ะ
มาม่าเป๊ปซี่เพิ่นสิกิน
อืม เดี๋ยวค่อยเบิ่งจากนี้ไปนะเฮือนเพิ่นนั่นงามแท้เนาะ
ครับ
คักเนาะค่ะ ดีใจน้ำหลานอยู่บ่ยาย
คือก็ดี ดีใจตัวเนาะ
เออ
โอ้ยสมความมุ่งมา่ปรารถนาเพิ่น
ค่ะบ่คิดว่าเนาะ
บ่คิดว่าเพิ่นสิแต่ว่าเด็กน้อยคนนี้มันมีความอดทนสูง
อืมค่ะ
อดทนสูงอีหลีความสามารถก็เยอะแยะ
ค่ะ
ถึงอยู่ได้เห็นบ่
อืม
บางคนเขาก็สิออกไปจนเบิดเนาะอันนี้
ค่ะ
เพิ่นเล่นได้ทุกอย่าง
ดีใจน้ำเพิ่น
ดีใจน้ำลูกน้ำหลาน
ทุกบทบาทเนาะเขาให้เลย
แม่นเอาทุกอย่าง เพราะว่า
มาแต่เขาบอก
ความสามารถรอบด้านแหมเพิ่นน่ะร้องเพลงก็ได้เล่นตลกก็ได้รำก็ได้
อืม
ทำได้ทุกอย่าง
หน้าตาก็หล่อขึ้นอยู่บ่
แม่น
เนาะ
หน้าตาก็หล่อเสียงก็ดีขึ้น
เสียงดีขึ้น
แบบแตกหนุ่มเลยเนาะแต่ก่อนมันยังน้อยอยู่มันก็เสียงบ่อันนี้ปานใด
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้หันโอเคน่ะ
เต็มตัวแล้ว
แม่น
นุ่มเต็มตัวแต่ก่อนเสียงมันก็แตกๆพาๆอยู่
เดี๋ยวนี้เสียงเพิ่นอยู่อันนี้แล้ว
เห็นเนาะฟังเบิ่งแล้วก็ดีใจภูมิใจนำเพิ่นนี่เนาะเฮาก็ได้
เก่งเก่ง เก่งก็ยังว่า ถึงอันเขานั่นเขาเจ้าที่ว่าพากันออกไปออกไปนี่เขาเฮ็ดได้แต่อย่างเดียว
อืม
ไปร้องรำทำเพลงแล้วก็คันคันบ่ดังแน่เขาก็อยากไปหั้นนะ
เข้าทางเพิ่นอยู่บ่อันใส่ชุดมารีนาเพิ่นน่ะ
อะไร
เข้าทางเพิ่นอยู่บ่ได้เบิ่งอยู่บ่อันอันเพิ่นแต่งตัวเป็นแต่งหญิงเป็นมารีนาน่ะ
โอ้
เข้าทางเพิ่นอยู่บ่
เข้าทางเพิ่นเลย แต่ก่อนเพิ่นก็สิชอบแบบนั้นล่ะ
สวยเนาะ
สวยเดะ
เออ สวย ครูว่าอันมัน อันชุดเพิ่นมีแต่อยากเหี่ยเกาะอกเพิ่นน่ะก็เลยว่าอยากให้เพิ่นอันเฮ็ดอึมจักหน่อยอะนะแบบ
แต่ว่าอันเพิ่นแต่งมันก็ดูดี
ค่ะ น่ารักเนาะ
น่ารักดี
คือ ค่ะ
ซุมื้อนี่ก็จะก็จั่งซั้นแหละ
มันจั่งสิอยู่ได้เนาะค่ะ เขาเฮ็ดแสดงหยังก็ต้องเฮ็ดแหล้วแม่นบ่
แม่น
คันบ่
แม่น
คันบ่เฮ็ดมันก็สิอยู่บ่ได้เนาะค่ะ
อยู่บ่ได้ ถึงยืนหยัดอยู่ได้เพราะหยัง เพราะเพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่าง
อืม อืมอืม
มีความสามารถรอบตัว
อืม
เก่งเก่งเก่งยอมรับเลยว่าเพิ่นสุดยอด
อืม ดีใจนำทั้งปู่ทั้งย่าเพิ่นเนาะ
ดีใจดีใจ
ปีเดียวก็เห็นรูปเห็นร่างแท้
แม่นปีเดียวเบิ่งดูค่ะแม่นเด็กน้อยบางคนนี่อยู่บ่ได้ปานนี้เดะไปแล้ว
อืม
อันนี้อู้ความอดทนสูงอีหลี
ค่ะ เลาสิอดทนคักอยู่เนาะ จั่งไปอยู่นำคนอื่นได้เนาะป้า
อดทนคัก แม่นตั้งแต่น้อยบ่เคยอยู่บ้านบ่ออกไปรับจ้างรับบาย
อืม อืม
อันอาทิตย์ละเทื่อเข้าบ้าน
อืม ฟังยามใดก็ซึ้งใจนำเนาะ
แม่น เข้าบ้านอาทิตย์ละเที่ย
อืม
คันมาคันมาโดนผิดปกติก็เพิ่นก็มารับเอาเนาะ มีคนมารับเพิ่นไปแหละ งานหั้นงานนี้
อืม อื ป้ายุนนี่เห็นเห็นการเติบโต เห็นการเปลี่ยนแปลงนี่เนาะเป็นตาภูมิใจนำปู่นำย่านำเขาเจ้าเนาะ
เห็น แม่น คันบ่ได้ไปไสคันบ่ได้ไปไสก็สองอ้ายน้องก็ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวพู้นแหละ
อืม
ร้องรำทำเพลงอยู่เลาะน้ำพู้นแหล้วเพิ่นค่ะ
จ้ะ ค่ะ
โอเว่นทำอะไรนะลูก
เห็นแล้วก็ชื่นใจคือว่าเป็นตัวอย่างได้เนาะ
แม่นเป็นตัวอย่างได้แล้วก็ย่าเขาสอนดี
อืม
ยอมรับ
อืม
สอนลูกสอนหลานดี
ย่าสอนดี
ความ
แม่นรู้จักความ
รู้จักความ
ประหยัดประหยัดมัธยัสถ์
โอ๊ยมัธยัสถ์เป็นแท้
นิดหน่อยสมัยเก่าใส่เงินฟุ่มเฟือยจำนี่เลย
โอ๊ยเห็นเงินนี่มันสิหลงไปเลยเดะ
แม่นอันนี้ก็
อืม
ใช้แบบบ่มีอันนี้เลยล่ะ อันนี้โอ
คนบ่เคยได้เงินมันบอกว่าอันนี้หมอผัดยัง
แม่น อันนี้คนเคย อั่นลำบากมาเพิ่นก็อยาก
เก่า
จั่งใดล่ะ อยากเก็บ อยากกำ อยากให้มีทุกอย่างคือหมู่เพิ่นนะ
แม่น
อืมอืมอืม
อยากได้อยากดี อยากมี อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดให้ถึงฝันว่าซั้นเถาะ
อืม
ฝันไว้ว่าแนวใดก็อยากเฮ็ดไปแบบนั้นล่ะอือตั้งใจ
ตั้งใจเนาะคันแม่นบ่ตั้งใจมันก็บ่อยู่บ่ได้เดะ
บ่บ่ได้บ่ได้
ดราม่าลงแหน่ เมื่อยแหน่ หิวอยู่หิวนอน
แม่นขนาด
ไปเห็นเพิ่นนั่นโอ้ค่ะ
ขนาดหิวนอนนี่มันยังนี่ คันจั่งเรานี่อยู่บ่ได้เลยล่ะ อดบ่ไปแต่โดนแล้ว
ค่ะ
อันนี้ โอ้ เก่งเก่งยอมรับ แต่ใดมาเพิ่นมีความอดทนสูงเดะมานะนี่
อืม ค่ะ เป็นเฉพาะคนเลยเนาะ
แม่น น้องสาวนี่คือกัน เด็กน้อยส่ำนี้กลางค่ำคืนสิออกเที่ยวเดะ
อืม
ปกติที่เห็นมา
อืม อืมๆอืม
หลายหลายบ้าน อันนี้เงียบบ่ออกบ้าน
อืม นี่ไปอุ้ม อั่น หลาน
ยัง
เลี้ยงลูกอั่น
อ่าเลี้ยงหลอกลูกอาผู้บ่
ช่วย ช่วยอา เออ เอามาให้กินนมแหน่ เพราะว่าอุ้มมาให้น่ะ เขาผัดเฮ็ดเป็น ครูว่าครูนั่นลืมแล้วอุ้มลูกน่ะสามสิบปีล่ะบ่ได้อุ้มลูก ลูกอายุน่ะ อุ้มบ่เป็นล่ะ
ไปเรียกลุงโต้มาเร็วๆเสร็จแล้วนี่เส้นหมี่ลุงโต้นี่ปอกก๊อบเอาหยังไปถามดู
เอามันซ้ำใหญ่ซ้ำหน่อยบ่คือกันติ
ของ ชามใหญ่จัมโบ้หกสิบบาท
จัมโบ้
อืม
เอาเบิ่งเด้อหน้าตามัน
ป๊าด
หน้าตาหกสิบนี่
หกสิบ
หกสิบบาท ครูไปแมวสิบ่ได้กินสามเทื่อพู้นบ่นี่
กินบ่หมดได้เนี่ย
อันนี้สามสิบบ่ตัวนี้
ตัวนั้นสี่สิบ
ตัวนี้สี่สิบ
จ้ะ
ตัวนี้หกสิบป๊
จ้ะ
บ่หวงเนื้อเนื้อหมูลูกชิ้นลูกชิ้นบ่ได้หวงเลย
าดมันคือมันคือ มันคือใหญ่หลายกว่ากันแท้เราก็สิบ่ได้ซื้อหกสิบบาทแล้วไปปั่นสามคนพู้นบ่
แบบ อันเขาทำงานเขากินอันนี้
โอ้
โอ้แต่แรงงานเนาะ
บางคนก็ เขาทีมงานอันลูกน้องกำนันเขามากินทุกมื้อน่ะ
อืมๆๆจ้ะ
มื้อเช้านี่เพิ่งไปขึ้นเอาเงินสามมื้อได้เจ็ดร้อย
อ้ออัน
ฮะลุงโตอยู่นี่
ป้ายุ่นเดี๋ยวสิพากันเมื่อปาแล้วเด้อขอบคุณเด้อป้ายุ่นเด้อก๋วยเตี๋ยวแซ่บคุณครูก็บ่ฮู้กินก็เพราะว่ามันร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ มันร้อนอีหลีแหละ
จ้ะเขาคือเพิ่งกินข้าวมานำเอาฝาก
อ่า อ่า
เบิ่งแยงเพิ่นนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อป้ายุ่นเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่จ้า
ค่ะค่ะ